จังหวัดชลบุรีนอกจากจะมีพัทยาเป็นเมืองท่องเที่ยวหลัก ซึ่งมีจุดขายในเรื่องของสีสันและกิจกรรมการท่องเที่ยวทางทะเลแล้ว ก็ยังมีแหล่งท่องเที่ยวมากมายหลากหลายอารมณ์ พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาเกาะและทะเลไทย ที่ตั้งอยู่บนเขาหมาจออำเภอสัตหีบ ก็เป็นแหล่งเรียนรู้และศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับป่าไม้ ทรัพยากรธรรมชาติทางทะเล รวมทั้งเรื่องราวภารกิจของกองทัพเรือ ในการอนุรักษ์ท้องทะเลไทยค่ะ โดยอาคาร 5 ซึ่งอยู่บนยอดเขา เป็นจุดชมวิวที่สวยงาม สามารถมองเห็นเกาะแสมสาร และเกาะขามได้อย่างชัดเจนค่ะ แต่ถ้าอยากชมสีสันและความน่ารักของปลาการ์ตูน ก็ต้องแวะที่เพอร์คูล่าฟาร์ม อาณาจักรของปลาการ์ตูน ซึ่งมีให้ชมกันนับ10สายพันธุ์ ส่วนใครอยากไหว้พระ พร้อมชมความยิ่งใหญ่ของสถาปัตยกรรมจีนแบบนี้ ก็ต้องแวะมาที่วิหารเซียนแห่งนี้ค่ะ
กอดเมืองไทยนะไปด้วยกันไทยกอดไทยด้วย